สวัสดีค่ะ หมอซังแพทย์หญิงพจนาจิตตวัฒนรัตน์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมมะเร็ง วันนี้หมอมาพูดเรื่องยาพุ่งเป้า อี จี เอฟ อาร์ ในมะเร็งลำไส้ใหญ่ให้ทำไมแล้วดีอย่างไร ถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตามช่องทาง YouTube และ Facebook ตามนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่ในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะมะเร็งระยะกระจายหรือเรียกว่าระยะที่สี่นั้น เราไม่ได้ให้เพียงยาเคมีบำบัดเท่านั้น แต่มีการให้ยาในกลุ่มของยาพุ่งเป้า ซึ่งยาพุ่งเป้าก็มีอยู่หลากหลายชนิดนะคะ วันนี้หมอมาพูดเรื่องยาพุ่งเป้า อี จี เอฟ อาร์ โดยเฉพาะ อี จี เอฟ อาร์ คืออะไร อี จี เอฟ อาร์ หรือเรียกว่า Epidermal Growth Factor Receptor อันนี้คือตัวรับภายนอกเซลล์มะเร็ง ซึ่งเราพบว่าในเซลล์มะเร็งนั้นมีเจ้าตัวรับตัวนี้จำนวนมากขึ้น และการที่มีตัวรับเหล่านี้จำนวนมากขึ้นนั้น ก็จะทำให้มะเร็งเติบโตได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ดังนั้นการให้ยาต้านเรียกว่าในกลุ่ม Anti อี จี เอฟ อาร์ ร่วมกับยาเคมีบำบัดก็พบว่าสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็ง โดยเฉพาะเรื่องของมะเร็งลำไส้ระยะที่สี่ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเหมาะสมกับการให้ยากลุ่มนี้เสมอไป ยากลุ่มนี้จะเหมาะสมก็ต่อเมื่อมี เค ราส เอ็น ราส บี ราฟ ซึ่งเป็นโปรตีนที่อยู่ภายในเซลล์ ในกลุ่มนี้ เค ราส เอ็น ราส บี ราฟ ต้องเป็น Wild type ถึงจะสามารถให้ยากลุ่ม Anti อี จี เอฟ อาร์ ได้ เนื่องจากถ้าหากว่าเป็นยาต้าน Anti อี จี เอฟ อาร์ หากมีโปรตีนบางชนิดเช่นกลุ่ม เค ราส เอ็น ราส บี ราฟ ลักษณะผิดปกติหรือว่า mutation ก็จะทำให้การให้ยาเหล่านี้ไม่ได้ผล ดังนั้นจึงสำคัญมากที่คุณหมอจะตรวจตัวเซลล์มะเร็งว่ามีโปรตีนเฉพาะเจาะจง ซึ่งสามารถที่จะให้ยากลุ่มนี้แล้วเหมาะสมหรือเปล่า ดังนั้นการให้ยาพุ่งเป้าแต่ละชนิดนั้น คุณหมอก็จะเลือกตามความเหมาะสมขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็ง อายุของคนไข้และโรคร่วมของคนไข้ด้วยนะคะ ดังนั้น Anti อี จี เอฟ อาร์ เป็นยาพุ่งเป้าที่สามารถให้ร่วมกับยาเคมีบำบัดทำให้ประสิทธิภาพในการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะกระจายมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่หมอบอกไปนะคะว่าต้องตรวจดูก่อนว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่ของแต่ละคนนั้นเหมาะสมที่จะให้ยากลุ่มนี้หรือเปล่า เนื่องจากหากว่ามี เค ราส เอ็น ราส บี ราฟ mutation นั้นพบว่าการให้ยาต้านกลุ่ม Anti อี จี เอฟ อาร์ ร่วมกับยาเคมีบำบัดไม่มีประโยชน์นะคะ ดังนั้นคุณหมอจะเป็นคนตัดสินว่าควรจะให้ยากลุ่มไหนเลือกตามความเหมาะสมของคนไข้นะคะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามช่องทาง YouTube และ Facebook ตามนี้เลยนะคะ